สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทอดชะอมเนาะ ชะอมไข่ทอด ไข่ทอดชะอมเจ้า ใจไข่สี่ใบ ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ผงปรุงรสนิดนึงเจ้า มือเค็มเนาะ เพื่อเอาไปกับน้ำพริกกับข้าว ไปเจ้าเอาไปทำกันเนาะ ตั้งหม้อละหันละเจ้า ทอดชะอมเนาะ ชะอมไข่ทอด น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเจ้า ใส่เลยเจ้า ใส่หมดเลย ทอดทีเดียวเนาะ คนเจ้าคน มันจะคอนเจ้า ทอดชะอมแบบนี้ผลต้องคนเจ้า คือไข่คือชะอมมันถั่วถึงเนาะ ชะอมไข่ทอด ชะอมไข่ทอด ทอดแล้วก็กินแบบนี้แหละเจ้า ป้าดาวนี่ชอบกินง่ายๆเนาะ โอ้ อยู่บ้านเปิ่นเมืองเปิ่นเจ้าได้กินแบบนี้ ดีที่สุดละ บ่ใช่ว่ากำเงินไปซื้อในตลาดได้เจ้า ชะอมนี่นะ ต้องสั่งซื้อ ค่าส่งหมดไปเป็นพันๆเจ้าต่อครั้ง กิโลพันกว่าบาทนะเจ้า เมืองนอกนะชะอมนะ เปิ่นปลูกขายเนาะ หน้าห่อนี่เปิ่นจะมีขายเจ้าเปิ่นปลูกในเห่าเนาะ เป็นความจริงนะเจ้า กิโลหนึ่งพันกว่าบาทนะ แต่ถ้าเปิ่นเอามาขาย เอามาจากเมืองไทยนี่ เปิ่นเอามาวันเดียวก็ถึงแล้วเนาะ เปิ่นเอาใส่เครื่อง ผักละสดๆนี่นะ กิโลละพันป่ายเจ้า เปิ่นถึงแชร์ขายทางเฟซบุ๊กแล้วเจ้า ป้าดาวขอเล่นเฟซบุ๊กเนาะ ทอดแบบหนา ทอดแห้งๆเจ้า อร่อย ทอดใจเย็นๆ ถ้ามันจะไหม้ เพราะว่าทอดแบบหนา จะแพงจะได้เวลามันเฮาสอบกินแล้วเฮาก็ต้องซื้อเนาะ ต้องซื้อกินเจ้า ถ้าลูกผัวมันมีรายได้สูงก็ ส่วนมากเขาก็บ่ซื้อกันเจ้า เขาอดเอาเนาะ มันแพง ถ้าป้าดำปลูกกะ ปลูกกะเจ้า แต่จะเอามาเก็บถอดแบบนี้คงบ่ได้หรอก มันบ่เยอะ เอาไว้ใส่แกงงั้นก็ยอดสองยอดมันก็ ไม่ใส่แกงงั้นก็อีกอะ หอมหอม กินได้ถอดเสร็จเรียบร้อยป้าดาวก็กินแล้วนี่ กินแบบนี้เลยเจ้า ง่ายๆกับข้าวสวยเนาะ กับข้าวสวยเจ้า เจ้าพริกใส่นี่เม็ดหนึ่ง ถ้าไผ่สอบพริกก็ตัดใส่เนาะ แต่ป้าดาวจะทำแบบนั้นมาได้เจ้า ก็เดี๋ยวป้าป้าเป็นกินตัวมันจะเผ็ด คราวนี้ก็ยุ่งแล้วเจ้า ป้าที่ไหนมาทอดให้เปิ้นทำละ <laughs> พอละเจ้า ชะอมไข่ทอด ไข่ทอดชะอม เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า หอมหอมทำกันดูเนาะบ้านเฮาผักละก็ถูกชะอมก็ถูกละชะอมก็อันเดียวกัน ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ